สิ่งที่อาจารย์เบียร์สอนมันไม่ใช่ธรรมนะครับไม่ใช่ครับธรรมมันจะไม่แสดงออกมาแบบนี้ อย่าพยายามไปบอกว่าไปสอนหลักธรรมนั้นไม่ใช่หลักธรรมครับอย่าหลงประเด็นจบแล้วครับอาจารย์ไม่ต้องไปเถียงอะไรหรอกมันเถียงไม่ขึ้น หลักของพระพุทธศาสนาอาจารย์เพิ่งจะมาปฏิบัติพวกผมเนี่ยอยู่วัดกันมาตั้งแต่เล็กอาจารย์เพิ่งจะตื่นธรรม แต่เรื่องของพระพุทธศาสนาอย่าไปอ้างอิงเยอะเพราะอาจารย์ก็ยังเรียนไม่ถึงเลย เราไปพูดอะเปรียบเปยมันเขาเรียกว่าเปรียบเปยต่ำไปนิดนึง เพราะว่าคำว่าศักดิ์สิทธิ์เนี่ย นะครับมันก็จะมีแต่สรีระของพ่อแม่ครูอาจารย์เราครับในเรื่องเกี่ยวกับสังขารหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันไม่มีหรอกนะครับที่จะเป็นซากศพแล้วจะมีความศักดิ์สิทธิ์ไม่มี มันก็เลยพังฟังไปแล้วมันสะดุดแต่ปัญหามันก็ไม่ได้แก้ยากนะครับแค่อาจารย์เงียบๆไปแต่อาจารย์ก็ยังให้นะครับสัมภาษณ์ไปในทางที่เขาเรียกว่าแถ อีกอย่างหนึ่งโวหารของอาจารย์เนี่ยมึงกูทำอย่างกับตัวเองเป็นใหญ่ หลวงพ่อสิ้นคิดอะนะครับหลวงพ่อท่านพูดได้เพราะท่านเป็นรุ่นปู่เราเออวัยวุฒิท่านน่ะเป็นรุ่นปู่เราท่านสามารถพูดได้เอ้ยมึงเองอย่างนั้นเออเออมึงอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยได้เขาท่านอาวุโสแต่อาจารย์เบียร์อายุยังน้อยอืมครับอืมเบาได้ก็เบา อย่าไปหลงกับคำว่าอาจารย์อาจารย์ยังไม่ถึงอาจารย์นะครับยังเป็นแค่ลูกศิษย์อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์อย่าไปสอนใครในเรื่องเกี่ยวกับหลักของการอยากนะวันนี้ผมเห็นอาจารย์นั่งบรรยายเรื่องการอยาก ผมจึงถามกับอาจารย์อาจารย์ตอบผมได้ไหม อาจารย์อยากเทศอยากสอนอันนี้เรียกว่าความอยากหรือเปล่า และเดี๋ยวอาจารย์จะเข้าใจเองว่าสิ่งที่ตัวเองทำมาตลอดทั้งชีวิตไม่ว่าการสอนการเทศหรือการไปออกงานต่างๆเนี่ยมันจะเป็นหอกทิ่มแทงกลับมาหาอาจารย์เอง
เรียกได้ว่ายังคงเป็นประเด็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นนะคะสำหรับอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมค่ะในปมดราม่าเปรียบสังขารพระเกจิกับซากสัตว์นะคะล่าสุดต้องบอกว่าทางด้านของปู่มหามุนีค่ะนั้นก็ถึงกับทนไม่ไหวนะคะออกโรงซัดเดือดดึงสติในฐานะรุ่นพี่ลั่นอาจารย์เบียร์เนี่ยแถฟังไม่ขึ้นหลังเปรียบต่ำเกจิกับซากสัตว์ฉะเพิ่งตื่นธรรมเนี่ยอย่าหลงคำว่าอาจารย์ก่อนมีการทิ้งท้ายให้คิดนะคะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยอาจารย์เบียร์เนี่ยจะเข้าใจได้เองว่าสิ่งที่ตัวเองทำมาตลอดทั้งชีวิตไม่ว่าจะเป็นการสอนการเทศหรือการไปออกงานต่างๆเนี่ยมันจะกลับกลายมาเป็นหอกทิ่มแทงกลับมาหาอาจารย์เบียร์เอง เรียกได้ว่ายังคงเป็นประเด็นนะคะที่เรายังคงเกาะติดสถานการณ์กันค่ะสำหรับประเด็นของทนายอนันต์ชัยชัยเดชนะคะประธานมูลนิธิกองทัพธรรมที่ได้ออกมาโพสต์เตือนอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมชี้ว่าอย่าล้ำเส้นแล้วก็หยาบคายปมเปรียบสรีระสังขารของพระเกจิเทียบกับสุนัข ซึ่งบอกเลยนะคะว่าจากประเด็นเดือนนี้ค่ะเมื่อวันที่หกมกราคมที่ผ่านมาทางด้านของอาจารย์เบียร์เองเนี่ยก็มีการให้สัมภาษณ์ในกรณีที่มีการเปรียบเทียบสังขารเกจิกับซากสัตว์ที่กระแสสังคมเนี่ยกำลังวิจารณ์กันอย่างหนักว่าเคยตอบไปแล้วหลายครั้งว่าพูดในมุมของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมีคนถามว่าร่างกายของเกจิไม่เน่าเท่ากับศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมอาจารย์เนี่ยก็มองว่ามันเนี่ยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับความศักดิ์สิทธิ์ยกตัวอย่างเช่นสัตว์เดรัจฉานเนี่ยมันก็มีไม่เน่าไม่เปื่อยงั้นสัตว์เดรัจฉานเนี่ยก็ต้องศักดิ์สิทธิ์ด้วยซึ่งคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยบอกว่าพระพุทธองค์ทรงปฏิเสธเรื่องความศักดิ์สิทธิ์เพราะคือดลบันดาลอ้อนวอนขอร้องเทพเทวาให้เขาเหล่านั้นเนี่ยดลบันดาลตามความพอใจ ถ้าบอกว่าสรีระร่างกายเกจิครูบาอาจารย์เนี่ยสามารถไปกราบอ้อนวอนขอร้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรานั้นแล้วเนี่ยจะสามารถดลบันดาลให้เราประสบความสำเร็จได้อาจารย์มองว่ามันเพ้อเจ้อไม่ใช่หลักคำสอนไม่มีในพระพุทธศาสนาและอาจารย์ยังยืนยันคำเดิมว่าอาจารย์เนี่ยไม่ได้ดูถูกปรามาสดูถูกเหยียดหยามพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ทั้งนี้นะคะอาจารย์เบียร์ค่ะก็ยังมีการพูดถึงกรณีของทนายอนันต์ชัยนะคะกับหลวงพี่น้ำฝนว่าท่านสามารถพูดได้ตามสิทธิเสรีภาพไม่ได้มีปัญหากันแต่ถ้าท่านทั้งสองเนี่ยจะมีปัญหากับอาจารย์ก็เป็นเรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับอาจารย์อาจารย์เนี่ยไม่ขอต่อยตีไม่ขอมีเรื่องด้วยถ้าอาจารย์พูดผิดเรื่องไหนพูดมาว่าผิดเรื่องอะไรชี้แจงมาอย่ามากล่าวว่าร้ายยืนยันว่าทุกคนเนี่ยสามารถตำหนิติเตียนได้และอาจารย์เนี่ยพร้อมจะเปลี่ยนแปลงแล้วก็แก้ไขให้ตามหลักคำสอนถ้าไม่ขัดกับพระพุทธศาสนา ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าเรื่องราวก็เดือดทวีคูณเข้าไปอีกค่ะเมื่อทนายอนันต์ชัยนะคะมีการเข้าพบกับตำรวจสอบสวนกลางเพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมที่ไลฟ์สดเมื่อเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดูหมิ่นมหาเถรสมาคมกล่าวหาใช้อำนาจไม่ถูกต้องเผยเจ้าตัวเนี่ยติดต่อขอโทษแต่ได้แนะนำให้ไปขอโทษเถรสมาคมดีกว่า และในวันเดียวกันนะคะทางด้านของอาจารย์เบียร์ค่ะก็ได้มีการออกมาแถลงข่าวทันทีนะคะหลังจากทนายอนันต์ชัยค่ะมีการแจ้งความเอาผิดสามข้อหาก็คือหนึ่งหมิ่นประมาทสองพรบคณะสงฆ์และก็สามค่ะพรบคอมพิวเตอร์ปมไลฟ์สดหมิ่นมหาเถรสมาคมซึ่งเรื่องนี้นะคะอาจารย์เบียร์ค่ะก็ได้กล่าวว่าตนเองนั้นเนี่ยไม่ได้ติดใจอะไรมองว่าเป็นหน้าที่ของทนายอนันต์ชัยที่มีเจตนาอยากจะปกปักรักษาพระพุทธศาสนาแต่ถ้ามีอะไรผิดเนี่ยก็ยอมรับไปตามผิด และอย่างไรก็ตามเกี่ยวกับความคืบหน้าของเรื่องนี้นั้นค่ะล่าสุดนะคะทางด้านของปู่มหามุนีค่ะหรือว่าเจ้าของสำนักสักยันต์ปู่มหามุนีแล้วก็รับงานประกอบศาสนพิธีกรรมท้องถิ่นก็ได้มีการออกมาซัดเดือดดึงสติในฐานะรุ่นพี่นะคะลั่นอาจารย์เบียร์เนี่ยแถฟังไม่ขึ้นหลังเปรียบต่ำสรีระสังขารเกจิกับซากสัตว์ฉะเพิ่งตื่นธรรมเนี่ยอย่าหลงคำว่าอาจารย์ ซึ่งเรื่องนี้นะคะปู่มหามุนีค่ะได้มีการออกมาไลฟ์สดนะคะแล้วก็ได้กล่าวว่าที่อาจารย์เบียร์เนี่ยกำลังสั่งสอนอยู่ทุกวันนี้เนี่ยที่ไปที่นั่นที่นี่เนี่ยไม่ใช่หลักธรรมมันเป็นแค่การอ้างอิงหลักธรรมเนี่ยต้องเกิดมาจากการปฏิบัติครับพระสาวก หนึ่งพั พันสองร้อยห้าสิบ รูปเนี่ยส่วนมากแล้วเนี่ยจะแสดงธรรมโดยการฝึกปฏิบัติของตนเองแต่ละท่าน ไม่มีใครเนี่ยอ้างอิงพระพุทธเจ้าเลย มีแต่อ้างคำสั่งสอนเฉยๆ นอกนั้นเนี่ยธรรมะเนี่ยเกิดขึ้นมาเอง ในสื่อต่างๆเนี่ยมีไหมที่ปู่มหามุนีเนี่ยไปนั่งสั่นแล้วก็ทำท่าเหมือนเจ้าเขานะคะ และปู่มหามุนีก็กล่าวต่อว่าไม่มีฮะ คนละอย่าง ผมเนี่ยเป็นคนที่อธิบายเฉยๆ อธิบายแล้วก็จะไม่มีการละเมิด เขาเรียกว่าละเมิดสิทธินะครับ มันเป็นความเชื่อของแต่ละท่าน อย่าพยายามไปบอกว่าไปสอนหลักธรรม นั่นไม่ใช่หลักธรรมครับ ในฐานะรุ่นพี่เนอะ พูดในฐานะคนที่อยู่ตรงกลางก็อยากจะบอกอาจารย์เบียร์ว่าสิ่งที่อาจารย์เบียร์สอนมันไม่ใช่ธรรม มันไม่ใช่ครับ ธรรมะจะไม่แสดงออกมาแบบนี้ มันเป็นการแค่อธิบายเฉยๆ อย่าหลงประเด็น ก็เหมือนกับความอยากอะที่อาจารย์เบียร์เนี่ยบอกว่าอยากมีรถไหม อยาก อยากหมดหนี้หมดสินไหม อยาก ทุกอย่างคือความอยากหมด แม้กระทั่งอาจารย์เบียร์เนี่ยอยากพูด อยากเทศ อยากสอนคนนั้น อยากสอนคนนี้ อันนี้ก็คือความอยาก ถ้าไม่เชื่อเนี่ยลองกลับไปนั่งคิดดู เวลาคนเพิ่งเข้าสู่ภวังค์ของการประพฤติปฏิบัติเนี่ยก็อยากจะเทศอยากจะสอนอยากจะบอกเขาเรียกว่าธรรมภายในที่มันอยากจะดันออกมามันอยากจะพูดทีนี้การพูดหลักของการเทศเนี่ยหรือว่านักบรรยายธรรมธรรมเนี่ยมันจะต้องไม่ย้อนกลับมาแล้วต้องรับแรงสภาวะแรงกดดันในความเป็นจริงให้ได้อาจมีตัวปัญหามาทำให้หลีกเลี่ยงได้อย่างเช่นผมเนี่ยไม่ได้กล่าวถึงสรีระของพ่อแม่ครูบาอาจารย์พูดถึงตามวิทยาศาสตร์ที่เขาอ้างอิงกันคำนี้เนี่ยก็ยังใช้ไม่ได้ยังฟังไม่ขึ้น เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกแค่นี้เนี่ยก็พอแล้วจบแล้วอาจารย์เนี่ยไม่ต้องไปเถียงอะไรหรอกมันเถียงไม่ขึ้นอาจารย์เถียงไม่ขึ้นหรอกครับเพราะคำว่าศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันมีแต่สรีระของพ่อแม่ครูบาอาจารย์เราไปพูดเปรียบเปยเขาเรียกว่าเราเนี่ยไม่มีเจตนาแต่เราเนี่ยเปรียบเปยแย่ไปนิดเราเปรียบเปยต่ำไปนิดนึงเพราะว่าเนื้อเรื่องเกี่ยวกับสังขารเกี่ยวกับอะไรต่างๆที่จะเป็นซากศพแล้วจะมีความศักดิ์สิทธิ์ไม่มีมีแต่พ่อแม่ครูบาอาจารย์มันก็เลยฟังไปแล้วเนี่ยมันก็สะดุดแต่ปัญหาเนี่ยมันแก้ไม่ได้ยากแค่อาจารย์เนี่ยเงียบๆไปแต่อาจารย์เนี่ยก็ยังให้สัมภาษณ์ไปในทางที่เขาเรียกว่าแถผมบอกแล้วว่าหลักของพระพุทธศาสนาอาจารย์เนี่ยเพิ่งจะมาปฏิบัติตัวผมเนี่ยอยู่วัดกันมาตั้งแต่เล็กอาจารย์เนี่ยเพิ่งจะตื่นธรรมเพราะฉะนั้นอาจารย์ต้องระวังนิดนึงเรื่องคำพูดต่อจากนี้อาจารย์เนี่ยสอนคนเนี่ยสอนไปเถอะไม่ให้เขางมงายไม่เป็นไรแต่เรื่องของพระพุทธศาสนาอย่าเอาไปอ้างอิงเยอะเพราะว่าอาจารย์เนี่ยก็ยังเรียนไม่ถึงเลย ง่ายๆครับอาจารย์ฝึกการเตรียมก่อนก่อนที่จะขึ้นปาติโมกข์เห็นไหมเขาจะมีการเตรียมก่อนของใช้น้ำฉันเสนาสนะเหมือนกันกับหลักการพูดเนี่ยก็เหมือนการเตรียมก่อนพูดออกไปแล้วเนี่ยมันจะไม่เป็นหอกอะไรกลับมาทิ่มแทงเราตรงนี้เนี่ยสำคัญมากเลยนะ ห่วงมากเลยนะตอนนี้เนี่ยกลัวอาจารย์เนี่ยจะหลงเข้าไปอยู่ในโลกของอินเทอร์เน็ตแล้วก็ย้ำเลยนะที่อาจารย์เบียร์เนี่ยไปบรรยายที่นั่นที่นี่เนี่ยมันไม่ใช่หลักธรรมเลยมันเป็นเพียงแค่การอธิบายทางโลกเขาเฉยๆโดยการใช้หลักธรรมพระไตรปิฎกบางวรรคบางตอนขึ้นมาอ้างอิงธรรมะที่จะบรรยายได้แท้จริงต้องเกิดจากการประพฤติปฏิบัติส่วนข้อบัญญัติต่างๆเอามาอ้างอิงได้นิดๆหน่อยๆแต่มันหลากหลายเพราะฉะนั้นอาจารย์เนี่ยต้องระวังตอนนี้อาจารย์เนี่ยกำลังโดนจ้องผมเนี่ยเห็นแต่ละเพจโอ้โหกระหน่ำอาจารย์เนี่ยเละเลยถ้าอาจารย์หัวร้อนนี่ตายเลยนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งโวหารของอาจารย์คือพูดไม่เพราะมึงกูทำอย่างกับตัวเองเนี่ยเป็นใหญ่แบบนี้ผมว่าต้องระวังนิดนึงอาจารย์เรื่องนี้เนี่ยสำคัญมากเหมือนกับพ่อใหญ่หลวงพ่อสิ้นคิดอ่ะหลวงพ่อเนี่ยท่านพูดได้เพราะท่านเนี่ยเป็นรุ่นปู่เราวัยวุฒิท่านเป็นรุ่นปู่เราท่านสามารถพูดได้ท่านอาวุโสในฐานะปู่ในฐานะพ่อแต่อาจารย์เบียร์เนี่ยอายุยังน้อยเบาได้ก็เบาอย่าไปหลงกับคำว่าอาจารย์อาจารย์เนี่ยยังไม่ถึงอาจารย์ยังเป็นแค่ลูกศิษย์อยู่เอาไว้อาจารย์เข้าใจแล้วอาจารย์เนี่ยก็จะวางแบบผมอยู่กับตัวเองสบายๆเพราะฉะนั้นอาจารย์เนี่ยอย่าไปสอนใครในเรื่องของหลักการอยาก วันนั้นเนี่ยผมเห็นอาจารย์เนี่ยบรรยายเรื่องการอยากผมจึงอยากถามกลับอาจารย์ว่าอาจารย์ตอบผมได้ไหมอาจารย์อยากเทศอาจารย์อยากสอนอันนี้เรียกว่าความอยากหรือเปล่านี่แหละสิ่งที่ตัวเองเนี่ยมองไม่เห็น เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์เนี่ยก็ศึกษาลุยไม่ต้องไปกลัวหรอกบู๊เข้าไปแล้วเดี๋ยวอาจารย์เนี่ยจะเข้าใจได้เองว่าสิ่งที่ตัวเองทำมาตลอดทั้งชีวิตไม่ว่าจะเป็นการสอนการเทศหรือการไปออกงานต่างๆเนี่ยมันจะเป็นหอกทิ่มแทงกลับมาหาอาจารย์เองแล้วคนที่ทุกข์ก็จะคืออาจารย์เอง เอฟ ซี อาจารย์เนี่ยก็ช่วยอะไรไม่ได้ช่วยอะไรอาจารย์ไม่ได้หรอกอาจารย์เนี่ยต้องมาแก้ไขตัวเองเดินผิดเดินพลาด และขณะที่ช่วงหนึ่งนะคะในการไลฟ์สดค่ะทางด้านของปู่มหามุนีนะคะก็ได้มีการอ่านคอมเมนต์ของเหล่าบรรดาชาวเน็ตด้วยว่านั่นสิของที่ไม่เน่าไม่เหม็นไปเปรียบเทียบพวกจระเข้จิ้งจกอะไรแบบนี้ก็ได้ไม่น่าไปเปรียบเทียบกับคำว่าหมาเลยก่อนที่ปู่มหามุนีนะคะจะมีการตอบกลับคอมเมนต์นี้ว่าก็นั่นแหละครับสังคมเนี่ยเขาอ่อนไหวไงอาจารย์เนี่ยโดนหนักเลยทีนี้เนี่ยมันไม่ได้ฮะ
ที่อาจารย์เบียร์กำลังสอนอยู่ทุกวันนี้ไปที่นั้นที่นี้นั่นไม่ใช่หลักธรรมมันเป็นแค่การอ้างอิงหลักธรรมต้องเกิดมาจากการปฏิบัติครับนะครับพระสาวก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปเนี่ยนะครับส่วนมากแล้วจะแสดงธรรมโดยการฝึกปฏิบัติของตนเองแต่ละแต่ละท่านนะครับไม่มีใครอ้างอิงพระพุทธเจ้าเลยนะครับมีแต่อ้างคำสั่งสอนเฉยๆนอกนั้นธรรมะเกิดขึ้นมาเองนะครับในสื่อต่างๆมีแม้ที่ปู่มหามุนีไปนั่งสั่นนะครับหรือไปนั่งโอ้ ไม่มีนะครับนะครับเออไม่มีฮะคนละอย่างนะครับผมจะเป็นคนที่อธิบายเฉยๆนะครับอธิบายแล้วก็จะไม่มีการละเมิดนะครับเขาเรียกว่าละเมิดสิทธิ์นะครับมันเป็นความเชื่อนะครับของแต่ละท่านแต่ละท่านเนี่ยนะครับอาการนุษมนานะครับแค่นั้นเองนะครับอย่าพยายามไปบอกว่าไปสอนหลักธรรมนั้นไม่ใช่หลักธรรมครับฐานะนะครับรุ่นพี่เนาะพูดในฐานะคนที่อยู่ตรงกลาง นะครับก็อยากจะบอกอาจารย์เบียร์ว่าสิ่งที่อาจารย์เบียร์สอนมันไม่ใช่ธรรม นะครับ ไม่ใช่ครับธรรมมันจะไม่แสดงออกมาแบบนี้นะครับ นะครับมันไม่ใช่มันเป็นแค่การอธิบายเฉยๆนะครับอย่าหลงประเด็น อย่าหลงประเด็น นะครับก็เหมือนกับความอยากอะนะครับที่อาจารย์เบียร์บอกว่าอยากมีรถไหมอยาก นะครับอยากหมดหนี้สินไหมอยากทุกอย่างคือความอยากหมด แม้กระทั่งอาจารย์อยากพูดอยากเทศอยากสอนคนนั้นอยากสอนคนนี้อันนี้ก็ความอยาก นะครับเนี่ยถ้าไม่เชื่อลองกลับไปนั่งคิดดูนะครับเวลาคนเนี่ยนะครับเพิ่งเข้าสู่ภวังค์ของการประพฤติปฏิบัติเนี่ยนะครับก็อยากจะเทศอยากจะสอนอยากจะบอกอยากจะนั่นเขาเรียกว่าธรรมภายในที่มันอยากจะดันออกมา มันอยากจะพูด นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยการพูดเนี่ยนะครับหลักการของนักเทศเนี่ยนะครับหรือนักนักบรรยายธรรมเนี่ยนะครับธรรมมันจะต้องไม่ย้อนกลับมานะครับและต้องรับแรงสภาวะแรงกดดันนะครับในความเป็นจริงให้ได้ นะครับอาจจะมีตัวปัญญานะครับมาทำให้หลีกเลี่ยงได้ นะครับอย่างเช่นนะครับผมไม่ได้กล่าวนะครับถึงสรีระของพ่อแม่ครูบาอาจารย์พูดถึงตามวิทยาศาสตร์ที่เขาอ้างอิงกัน นะครับคำนี้ก็ยังใช้ไม่ได้นะครับยังฟังไม่ขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกแหละครับ แค่นี้ก็พอแล้วนะครับจบแล้ว นะครับจบแล้วนะครับอาจารย์ไม่ต้องไปเถียงอะไรหรอกมันเถียงไม่ขึ้นนะครับอาจารย์เถียงไม่ขึ้นหรอกครับเพราะว่าคำว่าศักดิ์สิทธิ์เนี่ย นะครับมันก็จะมีแต่สรีระของพ่อแม่ครูอาจารย์เรานะครับ เราไปพูดอะเปรียบเปยมันเขาเรียกว่าเราไม่มีเจตนาแต่เรามาเปรียบเปย แย่ไปนิด <laughs> นะครับ อืมนะครับเราเปรียบเปย นะครับเอ่อเปรียบเปยต่ำไปนิดนึงนะครับ เพราะว่านะครับในเรื่องเกี่ยวกับสังขารหรืออะไรต่างๆเนี่ย มันไม่มีหรอกนะครับที่จะเป็นซากศพแล้วจะมีความศักดิ์สิทธิ์ไม่มีนะครับเนี่ยมีแต่พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับแค่นั้นแหละมันก็เลยพังฟังไปแล้วมันสะดุดแต่ปัญหามันก็ไม่ได้แก้ยาก นะครับแค่อาจารย์เงียบๆไป นะครับแต่อาจารย์ก็ยังให้นะครับสัมภาษณ์ไปในทางที่เขาเรียกว่าแถ นะครับเนี่ยแถผมบอกแล้วว่าหลักของพระพุทธศาสนาอาจารย์เพิ่งจะมาปฏิบัติ นะครับพวกผมเนี่ยอยู่วัดกันมาตั้งแต่เล็ก นะครับอาจารย์เพิ่งจะตื่นธรรม นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ต้องระวังนิดนึงเรื่องคำพูด นะครับต่อจากเนี้ยนะครับอาจารย์สอนคนสอนไปเถอะนะครับไม่ให้เขางมงายนะครับไม่เป็นไรแต่เรื่องของพระพุทธศาสนาอย่าไปอ้างอิงเยอะเพราะอาจารย์เขายังเรียนไม่ถึงเลย เนาะเนี่ยยังเรียนไม่ถึงนะครับ ง่ายๆครับอาจารย์ฝึกนะครับฝึกการเตรียมก่อนนะครับ ฝึกการเตรียมก่อนก่อนจะขึ้นปฏิโมกข์เห็นไหมเขามีการเตรียมนะครับเตรียมก่อนนะครับของใช้น้ำฉันเสนาสนะนะครับเหมือนกันกหลักการพูดก็เหมือนกันเตรียมก่อน เนี่ยว่าพูดออกไปแล้วมันจะไม่เป็นหอกเป็นนะครับอะไรกลับมาทิ่มแทงเรา นะครับตรงนี้สำคัญมากเลยนะนะครับก็เหมือนกับคำนะครับบาลีที่ได้กล่าวไว้บ้าข้างต้นว่า นะครับก่อนจะขึ้นพระปฏิโมกข์เนี่ยพระภิกษุทั้งหลายเนี่ยเตรียมตัวนะครับเสนาสนะสะอาดหรือยัง นะครับน้ำใช้น้ำฉันสำหรับพระเถระเถระเรียบร้อยหรือยัง นะครับพื้นที่เป็นยังไงโอเคไหมเหมาะไหมสมควรไหมเขาจะไต่ตองก่อนเออเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ต้องระวังนะครับห่วงมากเลยตอนนี้กลัวอาจารย์จะหลงเข้าไปอยู่ในโลกของอินเทอร์เน็ต นะครับแล้วก็ย้ำเลยนะที่อาจารย์บรรยายไปที่นั่นที่นี่ที่นั่นที่นี่เนี่ย มันไม่ใช่หลักธรรมเลยนะครับมันเป็นแค่เพียงการอธิบายทางโลกเขาเฉยๆโดยการใช้นะครับหลักธรรมนะครับพระไตรปิฎกนะครับบางวรรคบางตอนนะครับขึ้นมาอ้างอิง ธรรมะที่จะบรรยายด้วยแท้จริงต้องเกิดจากการประพฤติปฏิบัติ นะครับเนี่ยส่วนข้อนะครับบัญญัติเนี่ยต่างๆเนี่ยเอามาอ้างอิงได้นิดๆหน่อยๆ นะครับแต่มันหลากหลาย เออเพราะฉะนั้นอาจารย์ต้องระวังเลยตอนนี้อาจารย์โดนจ้องผมเห็นแต่ละเพจโอ้โหกระหน่ำอาจารย์เละเลย <laughs> อาจารย์หัวร้อนนี่ตายเลยนะนะครับอืมในอย่างหนึ่งโวหารของอาจารย์เนี่ย พูด นะครับคือพูด เขาเรียกอะไรเนี่ยพูดไม่เพราะ นะครับมึงกูทำอย่างกับตัวเองเป็นใหญ่อะไรแบบนี้ครับผมต้องระวังนิดนึงครับอาจารย์เรื่องนี้สำคัญมาก นะครับเหมือนกับเอ่อพ่ออะไรนะพ่อใหญ่นะครับหลวงพ่อสิ้นคิดอะนะครับหลวงพ่อท่านพูดได้เพราะท่านเป็นรุ่นปู่เรา นะครับวัยวุฒิท่านน่ะเป็นรุ่นปู่เราท่านสามารถพูดได้เอ้ยมึงเองอย่างนั้นเออเออมึงอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยได้เขาท่านอาวุโส นะครับในฐานะปู่แล้วในฐานะพ่อแล้วแต่อาจารย์เบียร์อายุยังน้อยครับอืมเบาได้ก็เบานะครับ อย่าไปหลงกับคำว่าอาจารย์นะครับนะอาจารย์ยังไม่ถึงอาจารย์นะครับยังเป็นแค่ลูกศิษย์อยู่นะครับเอาไว้อาจารย์เข้าใจแล้วอาจารย์ก็จะวางแบบผมเนี่ย วางไม่สนใครยังไงก็ช่าง นะครับอยู่กับตัวเองนะครับสบายๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์อย่าไปสอนใครในเรื่องเกี่ยวกับหลักของการอยากนะวันนี้ผมเห็นอาจารย์นั่งบรรยายเรื่องการอยาก ผมจึงถามกับอาจารย์อาจารย์ตอบผมได้ไหม อาจารย์อยากเทศอยากสอนอันนี้เรียกว่าความอยากหรือเปล่า นะครับนี่แหละสิ่งที่ตัวเองมองไม่เห็น เมื่อก่อนผมมาฝึกปฏิบัติแรกๆอ่ะนะครับโหอยากจะพูดอยากจะนั่นอยากจะนี่อยากจะขึ้นธรรมาสน์โอ้โหสารพัด นะครับแต่พอขึ้นไปแล้วอาจารย์เปิดเวทีให้แล้ว นะครับโอ้โหคุณพระช่วยปวดหัวชิบหาย <laughs> ทุกวันเลย นะครับไม่รู้ที่ไหนที่นั่นที่นี่ นะครับสารพัด เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ศึกษาลุยนะครับไม่ต้องไปกลัวหรอกนะบู๊เข้าไปนะครับแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะเข้าใจเองว่าสิ่งที่ตัวเองทำมาตลอดทั้งชีวิตไม่ว่าการสอนการเทศหรือการไปออกงานต่างๆเนี่ย นะครับมันจะเป็นหอกทิ่มแทงกลับมาหาอาจารย์เองแล้วคนที่ทุกข์ก็คืออาจารย์เอง นะครับ เอฟ ซี อาจารย์ก็ช่วยอะไรอาจารย์ไม่ได้หรอก นะครับ อาจารย์ต้องมาแก้ไขตัวเองนะครับเดินผิดเดินพลาด นั่นสินะครับของที่ไม่เน่าไม่เหม็น นะครับไปเปรียบเทียบนะครับเอ่อพวกจระเข้จิ้งจกอะไรแบบนี้ก็ได้ นะครับไม่น่าไปเปรียบเทียบกับคำว่าหมาเลย นะครับอืมก็นั่นแหละครับสังคมเขาอ่อนไหวไงนะครับอาจารย์โดนหนักเลยทีนี้ <laughs> นะครับมันไม่ได้ฮะ นะครับ
ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าหลังจากที่มีการไลฟ์สดไปค่ะ หลังจากนั้นนะคะกระแสโลกโซเชียลค่ะก็ต่างเข้ามาคอมเมนต์นะคะในคลิปของปู่มหามุนีกันสนั่นค่ะว่าถูกเบียร์หลงตัวเองเกินไปตอนนี้ ใช่เลยครับปู่ผมไม่คิดเลยว่าปู่จะกล้าแสดงออกตรงๆแบบนี้โดยไม่กลัวทัวร์ยกใจให้ปู่เลยครับปู่ชัดเจนดีคลิปนี้พูดถูกต้องได้ใจความเบียร์สอนมันแค่อ่านมาอธิบายถูกแล้วเดี๋ยวไอ้เบียร์ไปสอนทำในคุกแต่อาจารย์เบียร์เขาพูดออกมามันจริงทั้งหมด อาจารย์เบียร์ผู้สอนเป็นจริงหมดท่านเรวัตยังยอมรับการสอนของท่านอาจารย์เบียร์เลย คุณอายุเท่าไหร่ถึงใช้ฉายาปู่มหามุนี คนรู้จริงยังมีอีกเยอะปู่มหามุนีพูดได้ดีว่ะอธิบายได้ดีเข้าใจง่ายวันนี้พูดดีมากพูดให้ความรู้ไม่ใช้อารมณ์อยู่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพูดเป็นกลางดีครับท่าน และงานนี้นะคะเรื่องราวค่ะต้องบอกเลยว่าดูแล้วนะคะก็ยังไม่จบง่ายๆแน่นอนเราก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะว่าสุดท้ายแล้วค่ะเรื่องราวของอาจารย์เบียร์นั้นเนี่ยจะเป็นอย่างไรต่อไปและจะมีใครค่ะออกมาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับประเด็นนี้อีกหรือไม่ TOP DARA ไม่พลาดอัปเดตแน่นอนค่ะ
ก็สวัสดีปีใหม่นะครับ ขอให้ทุกๆคนมีความสุขมากๆนะครับ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะครับ ขอบคุณนะครับ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel Top DARA และเพจ Facebook Top DARA ได้เลยนะคะ อ่ะอ่ะอ่ะยังไม่หมดจ้า อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะ